เอนโซ มาเรสกากับการเดินทางเยือนที่ไม่เหมือนใคร การเดินทาง แปด ชั่วโมงสำหรับทีมเชลซีมักจะเกิดขึ้นในช่วง pre-season แต่ในวันนี้มาเรสกาและลูกทีมของเขากำลังจะออกเดินทางเพื่อการเยือนยุโรปที่ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร การเข้าร่วมบอลถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้ ได้นำเชลซีไปสู่จุดหมายปลายทางที่ใหม่และน่าตื่นเต้น ซึ่งไม่มีที่ใดไกลไปกว่าอัสตานา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมอัสตานาใช้สนามในเมืองอัลมาตีเป็นสนามเหย้า ซึ่งอยู่ทางตะวันออกมากกว่าประเทศอัฟกานิสถาน ความท้าทายประการหนึ่งคือระยะเวลาของเที่ยวบิน อีกประการคือความแตกต่างของเวลา แต่อย่างไรก็ตามครับ มาเรสกาได้ยืนยันว่าทีมนั้นจะปรับตารางเวลาให้สอดคล้องกับเวลาในสหราชอาณาจักร นอกจากนี้ยังมีความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างฉับพลัน โดยคาดว่าในวันแข่งเนี่ยจะมีอุณหภูมิลบสิบเอ็ดองศา มาเรสกาและทีมงานนะครับและผู้เกี่ยวข้องที่คอปแฮมได้วางแผนรับมือกับปัจจัยเหล่านี้สำหรับการแข่งขันที่ไม่เหมือนใคร มาเรสกานะครับบอกว่า ความแตกต่างของอุณหภูมิเป็นเรื่องใหญ่ แต่เราต้องไปต้องเล่น และพยายามทำให้ดีที่สุด รวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เรานั้นต้องเผชิญ เรามีการซ้อมในช่วงเช้า จากนั้นจึงบินไปถึงที่นั่น เราจะทานอาหารเย็นและเข้านอน พรุ่งนี้เมื่อเราตื่นขึ้นมาก็จะเป็นเวลาเที่ยงแล้ว เพราะพวกเขาเร็วกว่าเรา ห้า ชั่วโมง เราจะอยู่ที่นั่นน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นปัญหาคือเรื่องของอุณหภูมิและเที่ยวบิน เพราะเราจะกลับถึงลอนดอนในเช้าวันศุกร์ตอน หกโมง และมีเกมแข่งขันในวันอาทิตย์ มาเรสกานะครับยืนยันว่าทีมที่เดินทางไปคาซัคสถานจะประกอบด้วยนักเตะทีมชุดใหญ่และผู้เล่นจากอะคาเดมี่ โดยชัยชนะในเกมนี้อาจจะการันตีการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาเรสกานะครับบอกว่าเป้าหมายหลักคือการเข้าสู่รอบต่อไป จากนั้นก็ก้าวไปทีละขั้น ผมไม่ชอบคิดไปถึงอีก สี่ หรือ ห้า เดือนข้างหน้า ผมมีความทะเยอทะยาน นักเตะก็มีความทะเยอทะยาน และสโมสรก็มีความทะเยอทะยานด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ในความคิดเห็นของผม หากคุณคิดถึงอนาคตไกลเกินไป คุณอาจจะสูญเสียสมาธิในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็ได้นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าไกลที่สุดตั้งแต่เคยไปมาแล้วก็หนาวมากๆด้วยนะครับ โอ้โห ลบสิบเอ็ดองศา ทุกคนคิดดูนะครับ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ โอ้โห เสื้อกันหนาวนี่ สองสามผืนนะ นะครับ ยังไม่พอเลยนะ ต้องมีถุงมงถุงมือแบบเต็มสูตรนะครับ แต่ว่านี่เขาก็ชินแล้วแหละ เออ แต่นี่มันไกลด้วยไงนะครับ ก็ขอให้ทีมงานแล้วก็นักเตะมาเรสกาเนี่ยสู้ๆแล้วกันนะครับ มากันที่ ห้า ประเด็นจากการฝึกซ้อมเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไกล นะครับเช้าวันนี้เนี่ยเหล่านักเตะเชลซีลงสนามซ้อมที่คอปแฮมเพื่อเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายก่อนเกม คอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งหลายคนในทีมก็เตรียมตัวสำหรับการเดินทางไกลไปยังคาซัคสถาน มันเป็นเช้าที่อากาศสดชื่นและหนาวเย็นในเซอรี และอุณหภูมิจะแย่ลงไปอีกสำหรับผู้ที่จะเดินทาง โดยคาดว่าในวันแข่งที่อัลมาตีอุณหภูมิจะต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับมาเรสกายืนยันแล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าร่วมการฝึกซ้อมในเช้านี้ จะได้เดินทางไกลไปทางตะวันออกเนื่องจากการหมุนเวียนผู้เล่นเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับตารางแข่งขันที่แน่นหนาในเดือนนี้ มาเรสกานะครับบอกว่า บางคนจะอยู่ที่นี่ บางคนจะเดินทางกับเราเราพยายามจัดการในแบบเดียวกันที่ทำมาตลอด เรามีผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนที่เล่นร่วมกับเรา และที่เหลือก็จะทำงานอยู่ที่นี่ เป้าหมายตั้งแต่เริ่มฤดูกาลคือให้ผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันใดได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีในทุกสัปดาห์ ส่วนใหญ่ที่ลงเล่น ในวันพรุ่งนี้ ก็น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ลงเล่นในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราจะพยายามให้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ปกติของการเล่น เก้าสิบ นาทีทุกสัปดาห์ นี่คือสิ่งที่เรากำลังพยายามทำ เรามีการซ้อมในเช้านี้ จากนั้น จะบินไปถึงที่นั่น เราจะทานอาหารเย็นและเข้านอน เวลาในคาซัคสถานเร็วกว่าเรา ห้า ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อเราตื่นขึ้นพรุ่งนี้เช้าก็เป็นเวลาสายแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาหลักคือเรื่องของอุณหภูมิและเที่ยวบิน เพราะเราจะถึงลอนดอนตอนศุกร์หกโมงเช้านะครับ ก็ตามนั้นนะครับ เอาจริงๆก็คือผู้เล่นเนี่ยน่าจะเป็นกับเกมที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ ดูทรงแล้วเนี่ยพวก ดีซาซี่นะครับก็น่าจะได้ลงฟิลิปจอร์เกนเซ่นก็น่าจะได้ลงนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ มาดูดีซาซี่พูดกันดีกว่านะครับในการฝึกซ้อมวันนี้เนี่ย คือดีซาซี่เนี่ยน่าจะได้ลงเล่นอยู่แล้วนะครับน่าจะได้ลงเล่นอยู่แล้วซึ่ง ดีซี่เนี่ยบอกว่าเราทุกคนร่วมมือกันคุณจะเห็นว่าสปิริตทีมนั้นดีมาก ไม่ว่าจะเป็นคืนวันพฤหัสในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือบ่ายวันอาทิตย์ในพรีเมียร์ลีก สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือทีมเชลซีชุดนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน เอนโซ มาเรสกามักปรับเปลี่ยนผู้เล่นในทีมก่อนเกมกลางสัปดาห์ เพื่อให้ทุกคนในทีมนั้นรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตลอดฤดูกาลที่ยาวนาน และรับประกันว่าผู้เล่นที่ทำงานหนักในคอปแฮม จะได้ลงเล่นตามที่สมควรได้รับ แต่ไม่ว่าใครจะมีชื่ออยู่ในทีม สิ่งที่สะท้อนให้เห็นหลังเกม ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองหน้ากองเชียร์หรือในห้องแต่งตัว กลุ่มนี้แสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง ดิซาซี่นะครับบอกว่าในฐานะผู้เล่นและกลุ่มเราร่วมมือกัน เรามีผู้เล่นคุณภาพมากมาย แต่ในห้องแต่งตัวทุกคนสู้เพื่อกันและกัน เราเป็นเพื่อนกัน และไม่ว่าจะเป็นในคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือในพรีเมียร์ลีก คุณจะเห็นได้จากบรรยากาศหลังเกมหรือในห้องแต่งตัวผ่านวิดีโอบนโซเชียลมีเดีย คุณจะเห็นว่าสปิริตทีมเรานั้นดีมากนะครับ นี่คือดิซาซี่กล่าวและ ดิซาซี่เนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นส่วนใหญ่ก็คือในคอนเฟอเรนซ์ลีกแหละนะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยเนื่องจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของรีไวโควิลและโฟฟาน่า ก็ยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากกว่าของทีม และยังเคยทำหน้าที่กัปตันทีมในบางโอกาสในฤดูกาลนี้ ดิซาซี่นะครับบอกว่า ในฐานะผู้เล่นและผู้แข่งขัน เราก็อยากลงเล่นทุกเกม แต่บางครั้งเราต้องฉลาด เรามีเกมเยอะมาก และเราไม่สามารถลงเล่นในทุกเกมได้ เพราะทีมของเรามีผู้เล่นจำนวนมาก ทุกคนต้องคว้าโอกาสของตัวเอง และเมื่อคุณได้รับโอกาส คุณต้องโชว์ฟอร์มและแสดงคุณภาพของคุณ นะครับ ดีซี่นะครับ แนะนำผู้เล่นดาวรุ่งที่จะเดินทางไปคาซัคสถานว่า ผมอยากบอกให้พวกเขาเป็นตัวแทนของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง และสนุกกับช่วงเวลานี้ ไม่ต้องกดดันตัวเอง และถ้าพวกเขาต้องการคำแนะนำ ผมพร้อมช่วยเหลือ ดีซี่นะครับ ย้ำว่าทีมยังคงมีสมาธิกับเกมต่อเกม แทนที่จะมองไกลถึงการคว้าแชมป์ เขานะครับบอกว่า เรากำลังไปได้ดี แต่เราไม่คิดถึงอนาคต เราแค่ลงเล่นทีละเกม และดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน สำหรับคืนในวันพฤหัสก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าลบสิบเอ็ดองศา ดีซี่นะครับบอกว่า ผมคงต้องใส่ถุงมือและเตรียมพร้อมลงแข่งขัน เราทุกคนรู้เงื่อนไขของเกมนี้ มันคือการแข่งขันในยุโรป และเราต้องสู้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ ก็ขอให้เจ้าตัวนั้น ทำผลงานได้ดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ดีซาซี่เนี่ยถามว่าฟอร์มถ้าเทียบกับรีไวโควิลเนี่ยหน้าตอนนี้นะก็คงไม่ได้เทียบเท่าได้หรอกนะครับ เนื่องด้วยประสบการณ์หรืออะไรต่างๆนานา แล้วก็ความเร็วที่เจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้มีนะครับ แต่ว่าโอกาสของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ บางทีโอกาสเนี่ยมาเลสกา สมมุตินะ อยากให้ รีไวโควิลยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้าย อยากให้ดีซี่ยืนเซนเตอร์ฝั่งขวาอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ แทนพี่บออย่างเงี้ยมันไม่แน่นอนนะครับ ถ้าสมมติว่าเจ้าตัวนั้น ทำผลงานในเกมนี้ได้ดีเนี่ย มันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้สู้ๆแล้วกัน และไหนๆนะครับ เกมที่เชลซีจะไป ไกลแสนไกลเนี่ยมีข้อความจากมาเรสกาและดีซาซี่ ถึงแฟนบอลเชลซีที่กำลังเดินทางไปคาซัคสถาน ไม่ว่าจะสแตมฟอร์ดบริดจ์หรือเกมเยือน การ support จากแฟนบอลเชลซีเนี่ยไม่เคยถูกมองข้าม โดยผู้เล่นและทีมงาน และในสัปดาห์นี้ แฟนบอลเชลซีหลายร้อยคนกำลังเดินทางออกไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกมยุโรปของสโมสร เพื่อเชียร์ทีมรักในการเจอกับอัสตานาที่คาซัคสถาน ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ แฟนบอลเชลซีหลายร้อยคนขึ้นเครื่องบิน ทั้งเที่ยวบินตรงหรือการผ่านต่อเครื่องไปยังคาซัคสถาน และเมื่อถึงที่หมายพวกเขาต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่หนาวเย็นถึงลบสิบองศาหรือต่ำกว่านั้น ความทุ่มเทในการติดตามทีมไปทั่วโลกนี้ไม่ได้ถูกมองข้าม โดยกองหลังของทีมนะครับ ก็คือเดียซี่นั่นแหละบอกว่าเรารู้สึกซาบซึ้ง เพราะนี่เป็นการเดินทางไกลและอากาศหนาวเย็นสุดๆ พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อพวกเราและในฐานะผู้เล่น มันเป็นความสุขเสมอที่ได้สัมผัสถึงความรักนี้ ดังนั้นเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อขอบคุณพวกเขา นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ผู้เล่นและทีมงานเชลซีก็ต้องไปขอบคุณแฟนบอล แม้บางครั้งนะครับ มาเรสกาจะติดภาระหน้าที่ในสื่อจนไม่สามารถเดินไปขอบคุณแฟนบอลได้ แต่เขายืนยันให้ผู้เล่นทุกคนเดินไปหาแฟนบอลเสมอ ความชื่นชมของเขาที่มีต่อแฟนบอลเชลซียังคงแน่วแน่ ส่วนก่อนเกมแข่งขันคอนเฟอเรนซ์ลีกกับอัสตานาเนี่ย มาเรสกานะครับบอกว่าเราก็รู้สึกซาบซึ้งใจเสมอกับแฟนบอลและคนที่เดินทางไปกับเราและเกมนี้ เรารู้สึกขอบคุณเป็นพิเศษเพราะอุณหภูมิและการเดินทางที่ไกล เราขอขอบคุณพวกเขาจากใจและในเกมนี้ยิ่งเป็นเกมพิเศษมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าซาบซึ้งนะครับ ก็นั่นแหละแฟนบอลเขาไปดูไกลนะครับเนาะมาดูความคิดเห็นจากเควินโนลานนะครับ ก็พูดใน ห้า Live Sport นะครับ เขาพูดถึงผู้รักษาประตูนะครับ เขาบอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเห็นกับเชลซีในตอนนี้คือผู้รักษาประตู ผมคิดว่าพวกเขาพยายามพูดกลบเกลื่อนอยู่เสมอ แต่ผมเชื่อว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือผู้รักษาประตู ผมมองว่าเขามีส่วนผิดพลาดในประตูแรก และเขายังทำพลาดมากในหลายๆครั้งสำหรับทีม ถ้าเชลซีต้องการก้าวต่อไปและกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์จริงๆ พวกเขาต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับ ก็จริงๆอ่ะไม่ต้องซื้อก่อนก็ได้นะครับ อยากลองให้โอกาสฟิลิปจอร์เกนเซนเพราะว่าเหนียวอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้เท้าก็ไม่ได้เสี่ยงเท่ากับโรเบิร์ตซันเชสนะ เออสำหรับฟิลิปจอร์เกนเซนนะครับ ก็อยากให้โอกาสเหมือนกันแต่ว่ามาเรสกาก็นั่นแหละ ใช้ซานเชสเป็นมือหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะ มาที่เรื่องสุดท้ายนะครับก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับได้ไปให้สัมภาษณ์กับ The Big Interview นะครับก็แจ็กสันนะครับบอกว่า จริงๆแล้วผมเกือบย้ายไปสโมสรอื่นมีทีมใหญ่ที่ให้ความสนใจอยู่ผมคิดว่ามิลานเป็นหนึ่งในนั้นแล้วตัวแทนของผมก็บอกว่า ลืมเรื่องนั้นไปเลยเราจะไปเชลซี ผมก็ตอบไปว่าอ่ะก็ดีเลย แล้วตัวแทนถามว่ามันกดดันเกินไปไหม ผมบอกว่าไม่ต้องห่วง ถ้าผมไม่พร้อมผมคงไม่ไป ผมรู้ว่าผมพร้อม ได้มาเชลซี ผมรู้ถึงความกดดันที่นั่นและผมก็เคยได้ยินเกี่ยวกับกองหน้าที่มาเชลซีแล้ว เจอช่วง เวลาที่ยากลำบาก แต่ผมพร้อมที่จะเผชิญกับมัน เพื่อนบางคนของผมในทีมชาติเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเชลซีเลยมันกดดันเกินไป ผมก็ตอบไปว่าเพื่อน เราไม่เหมือนกัน ผมไม่อยากฟังนายด้วยซ้ำ นั่นแหละว่าละทำไมผมถึงไม่ฟังบางคนที่พูดอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่า สุดจริงๆนะครับใจกล้ามากปีนี้ก็พัฒนามามากมายนะครับสถิติของแจ็คสันเนี่ยก็คือ จากผู้เล่นเชลซีที่มีค่าเฉลี่ยยิงเข้ากรอบมากกว่าหนึ่งครั้ง ต่อเก้าสิบนาทีในลีกฤดูกาลนี้เนี่ย แจ็คสันมีความแม่นยำสูงสุดที่ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ามากที่สุดของทีมนะครับก็ ฟอร์มดีนะครับช่วงนี้เว้นแต่นัดที่แล้วนัดล่าสุดนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับแจ็คสันก็สู้ไปใหม่นะครับก็แข่งขันกับเอ็นกุนคูนั่นแหละนะครับในการเบียดตัวจริงนะฮะก็ คืนนี้เราจะเตะกับ ทางด้านของ แอสตาน่าเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ดึกนะครับเดี๋ยวเรามาเจอไลฟ์สดหลังเกมแล้วกันนะครับว่าเชลซีจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย